อ้าวก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะได้อยู่กับเกม UNO ใน part สองเอาความจริงกูอยากเล่นมากเลยเฮียคือแม่งชอบหมุนอะกว่ากูจะเข้ามาได้ กว่ากูจะเข้ามาได้โคตรทรมานกูเพิ่งเข้าได้ก็เพราะตอนนี้แหละโอ้ดีดีดีส่วนเพื่อนกูนี่ไม่ดีเลย
Draw two.
แต่กูให้ร้องไห้ทำไมเพราะกูไม่มีการ์ดที่อะไรจะวางแล้วไม่มี
Draw two.
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมาก คือมึงโดนกูแน่มึงโดนแน่สัตว์แล้วดิอย่าเพิ่งเปลี่ยนสีก็พอถ้ามึงเปลี่ยนสีเมื่อไหร่กูจะทำให้มึงทำความรู้จักกับบวกสี่
Reverse.
โอ้โหมันย้อนก่อนแล้วกันมึงก็ดูการ์ดมันดีที่ไม่น่าไปกันดูจะวางไงอืมเหี้ย
Blue.
มึงมีสีแดงที่กูชิบหายเลย
Draw four.
มึงจะร้องไห้แทนเพื่อนมึงทำไมวะมึงจะเอาใช่ไหม
Skip.
มึงจะเอาใช่ไหม
Skip.
มึงจะเอาใช่ไหมอืม
Blue.
เมฆมีสีแดงนี่กูชิบหายได้เลย
Draw four.
กดทำไมต้องกด
Uno.
วางโอ้ปูมือกึกไม่นะ
Draw two.
โอ้ยขอบคุณมากก็เหี้ยละพูดมากไว้สัตว์ที่หนึ่งว่ะกูไม่น่าวางบวกสี่เลย วางบูโน่
Uno.
ก่อนที่กูจะก่อนที่กูจะโดนตีสวย บรุกตื้มแน่
Reverse.
ย้อนทำพอง อย่างนี้ก็เกมดิครับฟู อ่ะแม่งมีบวกสี่แต่มันแม่งไม่บวกวะ ช่างแม่งดิ <laughs> เย่กูรวย
Super duper.
เวลเจ็ดว่ะกู กูอยากเอาแบบเดียวมากกว่า แต่คู่อะดีกว่านะสำหรับกู ได้คำพูดมาวะ แต่แต่ภาษาอังกฤษกูไม่รู้เรื่องอะ เก็บ มันนี่ ทูมันนี่ ไอเพจนี่มึงคือกูต้องเอาจากไหนวะ กูได้อยู่อันดับสามสิบสองวะ ไม่ใช่ดิสามสิบสองสามสิบเจ็ดเฮียสามสิบสองเฉย อืมเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นฉีโปรแล้วกัน โปรไฟล์จากเฟซกูเลย หล่อเท่ไปล่ะ ไปแล้วนะ โอ้โห ฮิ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  มีสลับใบด้วยเหรอ ก็เริ่มเกมกูบล็อกเลยดิครับ ก็เริ่มเกมกูบล็อกเลยทำไมอ่ะ เนี่ยมันเกมไว้ด้วยนะไอ้เหี้ย โอ้แล้วกูต้องสู้อ่ะ ดีจริงๆ มันคือการที่อะไรวะ
Reverse.
มึงจะย้อนทำไมเว้ย แล้วกูต้องมาโดน เยี่ยม แต่ก็ช่างแม่ง วาง กูอยากจะถามมันคือการที่อะไรวะ
Two.
แล้วกูก็โดนบวกไอ้สัตว์
Yellow.
อันนี้อย่าขอบคุณไอ้สัตว์ เฮียกูต่อรองไม่ได้เฮียกูไม่มีสีแดง แต่ว่ากูมีบุแต่กูมีบล็อกดิ แต่กูมีบล็อกอะทำไมอ่ะ วาง โอ้โหเหี้ยใบแต่ละใบสัตว์ วางดีครับ เหี้ยกูวางให้หมดไอ้สัตว์
Uno.
มึงบูโน่เหรอ มึงกล้าบูโน่เหรอไอ้เหี้ยวางไม่ได้เรียบร้อย ไอ้เหี้ยยังไม่จบ โอ้ยเหี้ยรวยสัตว์กูรวย เอาไอ้เหี้ยกูลืมไอ้สัตว์ ทีนี้ว้าวุ่น ว้าวุ่นเลย
Uno.
ว้าวุ่นเลย ว้าวุ่นเลยกู มาดิ มาดิ มาดิสัตว์เฮ้ยเหี้ยไม่น่าพูดเลยกู เรียบร้อยโดน วางดิ
Draw four.
เออ แต่คือกูไม่มีเขียวไง กูไม่มีเขียวไง
Skip.
ว้าวุ่นเลย ก็เหี้ยละ สวย เอากูเข้าเออกูได้ก่อนละกูเข้าใจของการ์ดละ แต่คือกูเพิ่งมาเข้าใจอะไรตอนนี้เหี้ย
Yellow.
สวย
Draw four.
โอ้ยเหี้ยบวกไอ้สัตว์ เพื่อนกูโดนบวกแล้วทำไมเหรอ
Skip.
อืม เร็วเอาไอ้เหี้ยหมดเวลาไอ้สัตว์ ก็กูก็กูตึงเกินอ่ะ <laughs> ขอเล่นเด็กตาเป็นตาสุดท้าย
Super duper.
โอ้ยเชี่ย มาดิครับรออะไรล่ะ เชี่ยโปรไฟล์เหี้ยอะไรวะนั่น อือหืออือหืออือหือ ดีจริงๆใบที่กูได้ดีจริงๆ โอ้ยสัตว์ ถ้าเดี๋ยวเมื่อกี้มันมีใบนี้แล้วทำไมกูไม่วางใบนี้วะ
Yellow.
เออขอบคุณ กูพูดถึงแล้วแม่งวางให้เลย โอ้ยกูโดน มึงก็โดน ร้องไห้ทำ ร้องไห้ทำไม ฉันขอโทษ เอาเหี้ยเอ้ยกูคิดว่ากูกูคิดว่ากูคิดว่ากูจะพูดคำคำหนึ่งซะหน่อย แค่นั้นสวย อย่างนี้ก็สวย บวกสี่เลยบวกสี่ บวกสี่ เออ เอาไอ้เหี้ยไม่มีการต่อรองอีก เบิร์ดคำ
Yellow.
ขอบคุณ ขอบคุณเหี้ยโอ้โห
Draw card.
อือหือของดีครับฟู่ โอ้โหแม่ง แม่งมาอย่างต่อเนื่องเออสวย
Skip.
อืม สีแดง
Red.
เพราะกูจะย้อนเวลาเว้ยย้อนไปในห้าสิบปีที่ลาก่อน เออมึงโอเคกูไม่ต้องย้อนละ สีแดงไปเดิม
Red.
โอ้ยเหี้ยไม่สัตว์ต่อรองกูกูโดนเกลียน เหี้ยกูโดนเกลียนไอ้สัตว์ มึงเกลียนกูใช่ไหมสัตว์ มึงไม่มีการเกลียนกูได้เว้ย มึงไม่สามารถเกลียนกูได้เว้ย
Green.
มึงเกลียนกูไอ้สัตว์
Draw four.
ขอบคุณ ขอบคุณที่หลังไม่ต้องเหี้ย
Skip. Skip.
มึงไม่ต้องแบนกูก็ได้นะเฮ้ยมึงดูการ์ดกูก่อน ไอ้สัตว์
Don't stop now.
ไอ้สัตว์มึง สัตว์กูจะทุบโทรศัพท์อยู่แล้วไอ้เหี้ย โอ้ย กูแค้นว่ะ
โปรดหยุดเล่นเกมยิงแบบเด็กเล่น
แล้วมึงใคร โอ้กูหงุดหงิดว่ะ ขอเล่นตาหนึ่งแล้วกัน เอ้ย คนที่กูเจอนี่ถือว่าดีนะเว้ย มึงนะ อืมสวย สวยก็เฮียละ ทำไมกูต้องเป็นคนที่สองวะ บางทีกูจะเป็นคนแรกกูจะเป็นคนที่สอง
Skip.
โอ้โหเหี้ย ย้ายพวกย้ายพวกโรบล็อกกลับคืนแล้วกัน
Red.
กูอยากย้อนนะ โอ้ยเฮ้ย
Uno.
มึงเอาไข่ไปเลย ว่ายไข่สัตว์ เฮียเอาบวกสี่เอาสี่ให้มันเลย เอาสี่ให้มันเลย มึงโอ้ยเหี้ยโดนอีกโอ้ยเจริญ เจริญไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ กูโยนกูโยนแล้วกูโยน ไอ้ เหี้ย
Don't stop now.
แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูกลับมากู ไอ้เหี้ยกูไปหาระบายอารมณ์แป๊บนึง โอเคกูกลับมาแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบาย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆลาก่อย